มานะคะไปเที่ยวในฐานะที่ปรึกษาการขายยอดเยี่ยมนะคะกับรางวัลที่ได้รับต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะที่สั่งจองรถนะคะส่วนใหญ่ก็คือจะมาจาก YouTube ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะลูกค้าของปุ้ยทุกทุกคนเลยนะ วันนี้ปุ้ยพามาชมรถนะคะคือหล่อมากมีการแต่งที่แบบแปลกเลยนะคะสำหรับรถรุ่น Ford นะคะตัว Stormtrak ค่ะเป็น Ranger Stormtrak ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ ที่เป็นตัว Bi-Turbo สี่คูณสี่นะคะตัวนี้เป็น สี่คูณสี่ เป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo สี่คูณสี่ นะคะแล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าทำการแปลงนะทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะคะคันนี้หล่อมากๆเลยนะคันนี้นะคือใส่ล้อขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะคะตัว offset ล้อค่อนข้างใหญ่มากๆเลยด้วยนะคะแล้วก็ทำการแปลงค่ะแปลงเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ค่ะซึ่งตัวนี้นะคะใช้การแปลงเป็น body kit ทั้งหมดเลยนะคะฝากระโปรงเป็นเชอร์บี้แท้นะคะซึ่งตัวนี้จะเป็นการขึ้นรูปใหม่ทั้งหมดเอาของเดิมนะล้อออกหมดเลยนะคะแล้วก็ตัวงานชิ้นงานจะเป็นไฟเบอร์เนาะแปลงตั้งแต่ด้านตัวกระจังหน้านะคะตัวฝากระโปรงต่างๆรวมไปถึงตัวชุดไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟด้านบนก็ทำการแปลงนะคะแล้วคันนี้เนี่ยยังมีตัวกระจกมองข้างด้วยซึ่งเป็นแบบ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะมีการสลักชื่อนะเป็นการกัด เป็นการกัดแบบใช้เลเซอร์นะคะกัดด้วยชื่อที่เป็นชื่อของคุณลูกค้านะคะเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยก็คือเอากล้องนะมาย้ายมาไว้ตรงด้านนี้นะคะตัวกระจกต่างๆนะคะตัวกล้องรอบคันต่างๆยังคงอยู่เซ็นเซอร์ทุกอย่างยังทำงานปกติ rack หลังคานะคะเราทำการเอาตัว roll bar นะคะที่เป็น ตัวเอ่อ flexible เอ่อ rack ออกนะคะแล้วก็เปลี่ยนเอา flexible roll bar ออกด้วยนะคะใส่เป็นชุดตะแกรงเหล็กค่ะทุกอย่างทำด้วยสีขาวทั้งหมดเลยตัวนี้จะมีไฟบาร์ด้านบนนะคะแล้วก็ไฟสปอตไลท์ทั้งหมดสี่ดวงอยู่ด้านบนด้วยนะคะตัวตะแกรงหลังคาก็คือใช้งานได้เลยนะรองรับการใช้งานได้เลยนะคะติดตั้งแล้วก็สำหรับวางสัมภาระอะไรต่างๆได้เลยนะคะตัว เอ่อ roll bar เหล็กด้านหลังก็คือจะเป็นของ option นะคะมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์อีกสี่ดวงค่ะอ่านอกจากนั้นยังมีตัว roller lid นะคะที่เป็นตัว roller slide นะคะเป็นของ Hamer ค่ะเป็นไฟฟ้าติดตั้งเพิ่มเติมสำหรับการเก็บของด้านหลังด้วยนะคะด้านท้ายเราทำการแปลงนะคะแปลงทั้งตัวไฟนะคะด้านท้ายนะคะรวมถึงฝาปิดกระบะด้านท้ายนะคะตัวนี้ก็ทำการแปลงทั้งหมดเลยนะให้เป็นตัว body ของตัวที่เมืองนอกเลยนะคะที่จำหน่ายในอเมริกาคือเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Raptor ค่ะซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นใน อเมริกาเนี่ยตัวนี้ที่จำหน่ายอยู่เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์ที่เจ็ดร้อยแรงม้าเลยนะทุกคน เอ่อเป็นเครื่องยนต์ วี แปด เจ็ดร้อย ม้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว เอ่อ ชุดท่อคู่ด้านหลังนะคะ ที่เป็นปลายคาร์บอนค่ะ มาพร้อมกับตัว กันชนเหล็กด้านหลังที่เป็น Hamer พร้อมกับหัวบอลเอาไว้สำหรับลากจูงคันใหญ่แบบนี้นะ บอกเลยว่างานเนี่ยคือหล่อมากๆทุกคน โอ้โห นี่เดี๋ยวให้ดูงานไฟนะ อลังการมากทุกคน งานไฟคืออลังมาก นี่งานไฟหน้านะคะ ไฟหน้ามันมีการแปลงสำหรับการวิ่งนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยเขาจะวิ่งให้หมดเลย แต่ที่แล้วก็มีการใส่ตัวบันไดไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะคะ คันนี้เขาเรียกว่าจัดเต็มมากๆเลยนะสำหรับการตกแต่งนะคะ ทั้งตัวการใช้งานภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ เดี๋ยวปุ้ยพาดูตัวภายในนิดนึง ภายในค่อนข้างที่จะเท่มากๆหล่อมากๆ เพราะว่าตัวภายในของเขานะคะ ใช้การเปลี่ยน ตกแต่งภายในด้วย ภายในเนี่ยใช้เบาะเป็นสีขาวตัดด้วยสีดำอ่าลืมภาพเบาะเดิมๆของรถ Ford นะคะ ที่เป็นตัว Stormtrak ที่เป็นสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงกันไปเลยทุกคน ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ เป็นเบาะ วี ไอ พี ซึ่งเราจะฝัง แอร์แบ็กเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของตัวเบาะนะ เป็นลูกเล่นของตัวเบาะนะคะ คุมโทนด้วยสีขาวภายในนะ ตัวนี้เปลี่ยนทั้งแผงประตูด้านข้างนะคะ แล้วก็เบาะภายในด้วยนะคะ นี่ อ่า นี่นะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ ภายในนะคะ ตัว ตัวเบาะของเขานะ อันนี้คือสีสวยมากทุกคน คือสีเนี่ยตัดเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เพราะว่าคนที่ เอ่อ เป็นเจ้าของรถเนี่ยเขาชอบ lover สีขาวมากๆนะคะ และอย่างที่เห็นค่ะ ตัวภายในของเขานะคะ ก็ทำการแปลงนะ ทั้งตัวข้างประตูต่างๆ ก็คือใช้เป็นแบบสีขาวเอาตัดด้วยสีดำนะ เข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะคะ มีลูกเล่นตรงกลางเบาะนะคะ แล้วก็มีการเย็บแบบ diamond cut ด้วยนะคะ ตรงกลางที่เป็นที่นั่ง ตัวเบาะจะเป็นแบบหนังนะคะ เป็นหนังนะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นตัว เอ่อ กึ่งสักหลาดนะคะ ก็คือเป็นการตกแต่ง แล้วก็ภายในคันนี้ยังใส่เป็นตัว Kevlar นะคะ ภายในใส่เป็น Kevlar ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า แปลงเป็น Kevlar ทั้งหมดแม้กระทั่งกรอบนะคะ กรอบตัว เอ่อ ภายในของตัวรถเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนนะคะ ให้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ตัวภายในด้านบนนะคะ เป็น Kevlar นะ เป็น Kevlar ทั้งหมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็จะมีสวิตช์สำหรับควบคุมตัวไฟด้านบนนะคะ ก็คือเป็นไฟบาร์ของเรานั่นแหละนะคะ เพราะว่ามันจะแบ่งแยกเป็นสองแบบก็คือเป็นบาร์ยาวนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่สุเทพด้วย สวัสดีพี่วิทูลด้วยค่ะ อ่ะ ตัวนี้ค่ะมันจะมีทั้งบาร์ยาวนะคะ แล้วก็ตัวไฟที่เป็นสปอตไลท์ด้วยนะคะ นี่คือรถราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พี่สุเทพขา รถคันนี้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็น base ของเขาต้องบอกก่อนทุกคนมันคือตัว Ford Ranger Stormtrak ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จะมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ เป็นตัวที่มาพร้อมกับเกียร์ Electronic Shifter แบบ สิบ สปีด เครื่องยนต์เป็น bi-turbo ค่ะ เป็น สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะ ระบบตัว Drive Mode หรือว่าระบบควบคุมการขับขี่ตัวนี้จะมีให้ทั้งหมด หก โหมด พร้อมกับตัว Off-road Mode ต่างๆ เบรกมือไฟฟ้านะคะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ อันนี้มีมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ หน้าจอหลังพวงมาลัยคันนี้นะคะ จะเป็น สิบสองจุดสี่ นิ้ว และหน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว ซึ่งเป็นหน้าจอตรงกลางนะคะ นี่คือการจัดทรงและเปลี่ยน body ทั้งหมดของตัวรถเลยนะ รวมถึงตัวภายในด้วย ซึ่งปุ้ยบอกเลยว่าถ้าใครได้เห็นตัวรถราคา หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ยังไม่รวมตกแต่งนะคะ คันนี้ยังไม่รวมตกแต่งนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนอ่าเดี๋ยวถ้าได้เห็นสไตล์การตกแต่งจะยิ่ง ใหม่เลยนะ เป็นรถที่แค่เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม อายุรถตอนนี้นะคะก็คือจะ สอง ปีแล้วเนาะเขาจะสุดจะสุดปี สองพันยี่สิบห้า แล้วนะคะ ตัวรถเดิมภายในเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็ภายนอกทำการ wrap สีเป็นเทา เอ็ม จี นะคะ พร้อมกับชุดแต่งรอบคันแบบนี้นะ ตัวกระจังหน้าของเดิมมีให้ค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นฟอร์ดเรียบร้อยแล้ว ใครที่สนใจสามารถติดต่อไปได้เลยนะคะอ่ะอันนี้คือส่วนลดพิเศษสำหรับรถผู้บริหารหรือว่า Exclusive Car นะคะสำหรับตัวรถค่ะ ใครที่อยากได้รถรุ่นไหนอีกสามารถเข้ามาสอบถามวิได้นะวิยินดีตอบให้ทุกคำถามไม่ต้องเกรงใจกันนะคะ เพราะว่าเราจะซื้อรถสักหนึ่งคันน่ะเราต้องมี target อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไอ้ target ตัวนี้นะคะวิก็อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกนะ ได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นต้นเดือนนะคะ ก็ยังมีรถที่แต่งกันอยู่ด้านหลังเยอะเลยนะ มันยังไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ แต่ว่ารับรองว่ามีแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูในโรงแต่งกันหน่อยละกัน ว่าในโรงแต่งมีอะไรบ้าง วันนี้มีรถอะไรที่รีวิวได้บ้าง นี่ สีม่วงไหม สีม่วงปะอ่า อันนี้เป็นรุ่นยอดฮิตของเราค่ะ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล เอส เนอะ เอ็กซ์ แอล เอส เนาะ เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ราคาพิเศษของเราตอนนี้นะคะ มาด้วยชุดแต่งค่ะ ที่เป็นชุดแต่งที่เรียกว่า โอ้โห โปรโมชั่นดีมากๆ ราคารถก็คือเป็นรถที่เกียร์ออโต้ หก สปีด เป็นรถกระบะสี่ประตูที่ราคาไม่ถึง แปดแสน และนี่ถูกที่สุดในท้องตลาดอยู่แล้ว ฟังก์ชันในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยมาครบถ้วนอยู่แล้วนะ มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำซึ่งมันเหนือกว่าทุกแบรนด์ ในกระบะอ่ะทุกคนรู้ไหมว่าแบรนด์อื่นๆนะเขาไม่มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ไม่มีระบบป้องกันการพลิกคว่ำมาให้นะ มีแค่ฟอร์ดเจ้าเดียวนะคะ ที่เหนือกว่าทุกๆคนก็คือเขามีระบบป้องกันการพลิกคว่ำมาให้ ตัวนี้เป็นล้อล้อขอบ สิบแปด นะคะ อ๋อ ตัวนี้เป็นล้อ Oasis ขอบ สิบแปด เอาจริงๆอะใส่ สิบแปด แล้วก็ใส่ยางแบบนุ่มๆหนาๆ มันก็พอแล้วนะสำหรับการขับขี่นะคะ แล้วก็จะมีตัว โรบาเล็ก Outlander มาให้ มีชุดแต่งนะคะ Victor รอบคัน ตัวนี้จะมีกาบข้างให้ด้วยนะคะ นี่ก็คือเป็นโปรโมชั่นที่สำหรับแต่งนะ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบเต็มรูปแบบนะคะ รวมถึงตัวคาดท้ายของกระบะท้ายด้วย ตัวนี้ก็คือมาแบบแบบเต็มจัดเต็มเลยนะอ่ะพอดีมีลูกค้าเพิ่งจองมาหนึ่งคันเลยวันนี้นะคะสำหรับตัวรถนะคะที่เป็นสีดำแล้วก็ตกแต่งในแนวนี้เลยนะ แต่น้องชอบเรียบๆไม่เอาราวหลังคานะคะ แล้วเขาก็มองว่าเออถ้าเป็นแบบเนี่ยแล้วก็เป็นยางนะคะเขาโอเคนะที่หน้ายาง สิบแปด นิ้วนะคะ มันก็โอเคแล้วไม่ต้องถึง ยี่สิบ เพราะถ้า ยี่สิบ เราต้องไปจัดทรงอีกนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างเอ่อแต่งแต่งได้หล่อเลยนะคะ ลงตัวเลย กระจังหน้าคือจะเป็นกระจังหน้าที่เป็นกระจังม้านะคะ แล้วก็มีตัวที่เป็นไฟหน้า Predator Eyes นะคะ สีคันนี้ก็คือจะได้สีที่เป็นสีเดวิลสีน้ำเงินเนาะแล้วก็มีตัวสติกเกอร์นะคะที่ด้านหน้าเนาะมีสกู๊ปนะคะมีมาให้ด้วยนะคะ รวมถึงตัวรถนะคะที่เป็นสกู๊ปด้านบนหลังคา ไฟ Daytime Running Light นะคะ รวมถึงตัวไฟกระจังหน้าเนาะนี่นี่มีตัว Ranger นะคะที่เป็นโลโก้ Mustang โลโก้ด้วยสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถกระบะนะคะ ราคาที่ ราคาถูกราคาคือแบบ ราคาแบบว่าไม่ถึง แปดแสน แต่ว่าได้ครบทั้งฟังก์ชันในการใช้งานนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ตกแต่งให้ฟรีด้วยในราคาถูกขนาดนี้ด้วยนะ เออ ราคาก็ถูกขนาดนี้ด้วยนะ ตกแต่งให้ฟรีขนาดนี้ด้วย โอ้โห ถ้าใครไม่เอาก็แย่แล้วนะคะ ราคาถูกแล้วลดส่วนลดให้ไปประมาณอยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะคะ จากราคาตัวรถ อ่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทนะคะ ลดราคาตัวรถฟรีประกันภัย เพราะว่าในแคมเปญเนี่ยไม่มีการแถมนะคะ ก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะคะ อีก สองหมื่นสองพัน บาทนะคะ แล้วก็มีตัวพรบให้ มีของแถมที่เป็นพื้นฐานให้ครบถ้วน รวมถึงชุดแต่งนะคะ ซึ่งมันขาดไปไม่ได้เลย เพราะว่า Ford เราเนี่ย ถ้าไม่แต่งเนี่ย คือแบบกลายเป็นรถปกติไปเลยนะ มันโดดเด่นมาก เพราะว่ามันมีการตกแต่งนี่แหละนะคะ และเราเชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบ Ford เพราะว่าการตกแต่งนี่แหละนะคะ การตกแต่งมันทำให้รถมันดูมีอะไรขึ้น มันเปลี่ยนจากรถราคาที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยให้มันกลายเป็นรถที่ราคาแพงขึ้นมาได้นะคะ เหมือนคนเราแต่งหน้าค่ะ เหมือนกันเลยเนอะ เออ เราพอเราแบบบางทีเราอยู่บ้านเราแบบทำหน้าเฉยๆ ทำอะไรปกติอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูแบบไม่ได้สวยมาก แต่พอเราแต่งหน้าหรือทำอะไรปกติ เราทำ ทำหน้าทำ ทำ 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 ทำอะไรให้มันดูดีปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแบบ เฮ้ย อีกคนนึงไปเลยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ คอนเซปต์ของปุ้ยยังเป็นคอนเซปต์เดิมก็คือการตกแต่งรถในสไตล์ที่ทำให้รถที่เริ่มต้นตัวเริ่มต้นเป็นราคานะคะ เป็นตัวที่เรียกว่าอัปเกรดขึ้นมา เป็นตัวท็อปได้ และก็แต่งรถตัวท็อปให้ดูท็อปยิ่งขึ้นไปอีก เป็นสเปคแบบในสไตล์อเมริกาเลยนะคะ ทำให้ได้ถึงแบบนั้นเลย อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังมีรถอะไรกันอีก ไหมอ่ะ ต้องมีสิ เดี๋ยวไว้พาเดินไปดูด้านหลัง ด้านหลังมีสีเขียวนีออนมีแน่นอนหนึ่งคัน เขียวนีออนมีได้เลยนะคะ มีเขียวนีออนหนึ่งคัน อ่า แล้วก็มีสีม่วงค่ะ Pastel Secret ทั้งหมดเป็นประกายมุกหมดเลยนะทุกคน อันนี้เดินมาด้านหลังของโชว์รูมนะคะ ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนจะได้เห็นหรือเปล่า สี รถที่เป็นสีเขียวนีออนเลยนะ ชัดเจนมากเด่นมากโดดเด่นมากวันนี้นะคะ มองเห็นที่อูนี่เห็นละ เห็นไหมทุกคนเห็นเหมือนกันไหม <laughs> นี่คือ เดี๋ยวจะมีไลฟ์อีกรอบหนึ่งนะคะ ในช่วงตอนเย็น ตอนนี้เราก็รอจะเอาของให้เพื่อนก่อนนะคะ ทุกคนอ่าใครที่สนใจยังไงก็ติดต่อปุ้ยช่ายได้เลยนะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะ มีใครอยากดูอีกเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ ฟอร์ดตัวที่เป็นเอ่อ Ranger นะคะ คันนี้ Stormtrak ค่ะ แต่งเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ จ้า เป็นรุ่น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เป็นตัว Stormtrak ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ตัวนี้แต่งทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยนะ อ่า ตัวนี้ทำให้ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นการตกแต่งในสไตล์ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Body Kit ค่ะ ซึ่งเรียกว่า โอ้โห ตกแต่งค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตลงไลน์กันก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ยังไงปุ้ยฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ ช่องปุ้ยช่ายที่ขาย เอ่อ ห้องฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายด้วยนะคะ และเดี๋ยวมาลงคลิปเต็มให้ดูกันนะคะ รอชมเลยวันพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์ค่ะ สามวันนะคะ เจอกันหนึ่งอีกหนึ่งคลิปนะคะ ในคลิปยาวๆค่ะ วันนี้บ๊ายบายนะทุกคนลาก่อนนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะที่เข้ามาชมกันค่ะ